หันหน้าออกมาทางพี่ หันหน้าไปทางกูล่ะ มึงเห็นเป็นกลางกลางสิออก เอาโตเจ้าพญาไตรเทพขึ้นไปเร็ว มันมักหลายแม่นบ่นี่ละกูสิแห่สิแหนมันน่ะไอ้มึงสิย้อนเห็นหยัง กูว่าได้เตยนั่งลง จะเป็นสะดีสะดิ่ง เอามันเข้าใกล้ๆกัน แล้วเสียบมามัด ลากชะโนดมาเลยล่ะ
ไปแล้วไปแล้ว
เขารักแล้ว
ไปใส่
เขารักไปแก้ของแล้ว
โอ้ย ราชรถหล่อหลุดไปคะ
เอา บ่เป็นหยัง มึงมีหยังสิบอกกับเมียบ่ บ่แม่
มาสุดที่รักของพี่
ผัว
พี่ฮักเขา
มึงมีหยังสิบอกผัวบ่
น้องรักพี่
สุดที่รักของพี่
เดี๋ยว มันมีอีกคำหนึ่งกูอยากให้มึงเมา โอ้โหเด้ โอ้โหทำไมโอ้โห
โอ้โห
ไป ลากมันเข้าไป
เป็นก็ต้มปลาแดกวะ
มึงมักหลายบ่บาด
ลากไปไหนล่ะ
มึงเอ้ย
ไม่ยัง
มึงมากูเก่งบ่
เก่ง
สวยจนได้ดีนี่มึงมาไหน
ตัวได้ดีมีผมไป
เออ
ได้ดีอีหลี กูขอเอาข้อหนึ่งเนี่ย
เนี่ย
กูอยากยุบสภาเหรอ
เป็นอย่างไรที่ยุบสภา
ยุบสภาก็คือ อยากช่วยเลย
ในที่สุดก็ยึดได้ เมืองไตรเทพนครหลวงนับเป็นดวงจักรวาลท่านผู้ชมเห็นหรือไม่
ไม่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 
คือเป็นสิ่งของขาวาสนาสูงส่ง เคยเป็นกาได้เป็นหงส์บารมีเกินฟ้าราชาเจ้าสืบพระไทย องค์ไตรเทพได้รับคำที่สั่งไว้ คนสัวก็มีหลายเลยสบายจักรวาล ท่านผู้ชมเห็นหรือไม่
ไม่ไม่ไม่
เอากูขึ้นลำมาหมองเก่า
มันบอกเลยมันดีเนาะ
หมอลำใจเกินร้อยขอจบลงไว้สากร ขอไว้พ้นให้พี่น้องสุขีล้น ผู้สุขคน ไผตบมือมีเงิน ละอาย
ลำเรื่องนี้